เจริญพร สาธุชน วันนี้อาตมา ในนามของการ สร้างสรรค์ตัวโมเดล ในรูปแบบของ เอ็ม อาร์ พี โมเดลในนามที่ชื่อว่า โมเดลของ Master เก่ง ตัวโมเดลของอาตมายังยังยืนคอนเซปต์เดิมเนาะท่านใดที่ติดตามกันมาก็จะทราบ ในรูปแบบของการ ทำยังไง ที่มีสติ แล้วเราจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนปรับพฤติกรรมสู่สังคมใหม่นั่นคือโมเดลของอาตมาที่ นำเรียนไว้เมื่อสองครั้งที่แล้ว ส่วนที่การขยายในเรื่องของตัวธรรมชาติ และศิลปะนั้นเป็นความต่อเนื่องกันเนาะจากการที่ ได้เปิดใน รอบที่แล้ว ตัวธรรมชาติที่เราออกสู่สังคม ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเป็นเรื่องของการกระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายก่อนที่ จะมาแปลสัญญาณที่มโนหรือคือใจ งั้นคือ เรื่องราวตรงนั้นสิ่งที่ทำให้หลุดออกจากกรอบ ขอบเขตของ สังคมทำให้พฤติกรรมเรา ถูกสังคม ไม่ปรารถนาเนาะ เราก็จะมาขยายความแหละว่า สิ่งที่อาตมาจะนำเสนอเนี่ยการออกสังคม ไปดูตัวธรรมชาติไปดูตัวความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติ โดยผ่าน อายตนะภาษาที่เราสัมผัส แล้วเราจะกลับหวนมาดูใจเราว่า มันมีสภาพสะท้อนออกมาเนี่ย มัน สะท้อนในแง่มุมของ บวกหรือว่าลบ หรือว่าอยู่ตามความเป็นจริง เราจะมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นจุดเริ่มต้น ที่แท้จริงกลับมาดูถั่วธรรมชาติ ของกายเรา ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กายผ่าน จิตที่แท้จริง จิตเดิมจิตที่เป็นธรรมชาติ เราจะสามารถปรับเปลี่ยน พฤติกรรม จากการคิดลบต่อสังคม การแหวก ออกขอบเขตของกฎ ตัวสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นภาพสะท้อน ธรรมชาติ ภูเขา ลำเนาไผ่ธารน้ำ น้ำตกแม่น้ำทะเลท้องฟ้า นกทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิต จวบจน การที่เราเป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมในสังคม เราจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆมาเรียนรู้ตัวธรรมชาติในรอบตัวเราก่อนที่เราจะมา เปิดมุมมองของจิตเราผ่านครอบครัว ที่มองอย่างลึกลงไปถึงความอบอุ่นที่เราอยู่ร่วม ความปรารถนาที่มันเกิดขึ้นจากมวลมนุษย์ จะเป็นการต่อยอดที่แท้จริง จากการอยู่ที่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงที่เรา มาเรียนรู้กับโมเดลของอาตมา อาตมาจะนำพา ในทุกๆขณะจิต ทุกๆขณะการย่างก้าว ผ่านเข้าไปสู่ธรรมชาติที่แท้จริง ธรรมชาติที่เรียกว่าสัจจะ เราจะเห็นสัจจะของธรรมชาติ เปิดมุมมองของพฤติกรรม ที่เรามีอยู่ในสังคมไม่ว่าบวกหรือว่าลบ แล้วเราจะจับจุดตรงนั้น มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสู่สังคมใหม่ ที่แท้จริง ได้เรียนรู้ความเป็นธรรมชาติที่แท้จริง ปรับคืนสู่ พื้นที่ บนโลกใบนี้ ในสังคมจากจุดเล็กๆสังคมพ่อแม่สังคมลูกสังคมจนขยายสู่ วงญาติจนสู่สิ่งที่เรียกว่าการอยู่ร่วมกัน การกินอยู่ การทำงานการกระทบกระทั่งในการแข่งขันในสังคม นั้นย่อมมีเป็นปกติแล้ว การที่เราจะอยู่ได้ด้วยความบริสุทธิ์ จะทำยังไงเครื่องมือที่จะมอบให้ จะมีส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์วิจัยจากกระบวนการคิด กระบวนการวิจัยผ่านพุทธองค์ ที่สืบทอดยาวนานมาชั่วนับอายุขัย อาตมาเป็นส่วนหนึ่ง ที่ เดินตามพระพุทธองค์เห็นกฎสำคัญ ที่ท่านฝากไว้ให้ จะมอบสิ่งนี้คืนสู่ผืนแผ่นดิน เริ่มต้นจากจุดเล็กๆของการเป็นพระ ที่อาศัยสำนักเพื่อที่จะฝึกปฏิบัติ แล้วเห็นโอกาส ของการแตะตัวสติ ในรูปแบบของสมาธิ ในการเจริญ ในองค์ฌาน ในองค์ปัญญาที่เป็นตัวสะท้อนทำให้เห็น การวิเคราะห์วิจัยนี้ เป็นผลสัมฤทธิ์ผล ในภาพองค์รวมได้ นั่นคือสิ่งที่อาตมาจะ มอบให้การวิเคราะห์วิจัย การเห็นประสบการณ์ของความหลากหลายไม่ว่า ความเครียดในสังคมจากการประกอบกิจการการงานนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพลังบวก ที่มีแนวโน้มที่ไปติดลบ กับดวงจิต กายเราเดินแต่จิตเราตาม เมื่อกายเราเดินหนัก ความต้องการของสังคมมาก จิตเรา ไม่รู้จักปรับ เข้าสู่ความบริสุทธิ์ นั่นคือการถดถอย โรคภัยต่างๆทางด้านจิตความกังวล ความคิดประทุษร้าย การที่ออกจากขอบเขต นั้น เป็นสิ่งที่เรียกว่าสังคมไม่ปรารถนา เราจะมาเรียนรู้ตัวธรรมชาติแล้วค่อยๆขยายไปสู่สังคม มีโอกาส ได้จับกลุ่มหรือว่า ได้มีลักษณะของการเริ่มต้นจากที่บ้าน นิมนต์หรือว่าปรารถนา ทำให้เอโมเดล ของจิตและกายนี้ ของพระรูปหนึ่ง ที่ปรารถนาจะสร้างสรรค์สังคม เรียนเชิญท่านได้ติดต่อเข้ามา ทางช่องทาง เอ็ม อาร์ พี โปรแกรม เพื่อเราจะได้ไปพร้อมๆกัน สาธุเจริญพร